ก็ดูสีดิ
ไปไกลๆไป
นะ นี่ไงได้122 บาทเขาค่าซอยไหนเหรอ ดูการ์ดโกหกไม่ดีเลยเนี่ย
ได้ 4-5 รอบแล้วพี่
ไม่ดีไม่ดีอะโกหก
หนูนี่หนูนี่ หนูนี่จัดไปเลยหนูนี่ แต่มึงยุบทีมหาพ่อมึง มาชวนกูทำเหี้ยเลย มึงบ้าปะเนี่ย ชวนแล้วยุบทีมไอ้ชิบหาย ปัญญาอ่อน
ไอ้พวกมึงไอ้ไปอยู่ที่ไหนมาวะ
นู่นไงไอ้หมู่บ้านหอย60 บาท ได้60 บาท60 บาทไปก็ไกลตรงเส้นอัยการห้วยใหญ่นั่น ไอ้ที่มันทำทาง ต้องไปกลับรถตรง แยกมะเงก คุยปืนมาแล้ว <coughs> สวัสดีครับยืนหาพ่อมึง มันมาแล้วไอ้น้องมันมาแล้ว
อันนี้มึงคุยกับใครเนี่ยไม่เห็นมีใคร
โอ้ยใครตามตูดกูมาเนี่ย
ไอ้คนนี้เหรอ
ยิง
ฮะ
ยิงยิง ยิงยิงยิงมัน สุดยอดเลยโก
First blood.
ไอ้เบิร์
ฮะ
ผมเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
เฮ้ยมันมาทันแล้ว
นี่เป็นเกมเอาวีเหรอ ฮะ
เกมปืน
ไม่ใช่เอาวี
ไหนวะ หอยดู
แล้วก็ตะกเตนี่คืออะไรอ่ะ
มันยิงกันอยู่
อ๋ออ๋อมันไม่ใช่เบิ้งมันมีคนเล่นอยู่เหรอ
นี่ข้างเดียวกันแบ่งเป็นข้าง ลุมมันไอ้น้อง
Double kill.
อ๋อชนะไปเลยไม่ได้ยิงเลย
เออเก่งเหรอลูกทีมเก่ง
เขายิงตายแล้วไป รอบสองมาแล้ว
รอบสองรอบสองเกลียดด่านนี้มากเลยไม่ได้เรื่อง สุดยอดเลยโก้ รอบรับรับเรื่องเรื่องรอง เบอร์สอง ดักมันไว้เบอร์สอง เบอร์สองดักมันไว้ นั่นแหละเบอร์สองเยี่ยมมาก ไอ้เวน กินบะหมี่
First blood.
อยู่ไหนมันอยู่ไหน เอออยู่ตรงนี้เลยเก็บ เฮ้ยมันอยู่ไหน แล้วมันเข้าไปในบ้านแล้ว ลุมสิครับ
Double kill.
สุดยอดเลยกินแข้วกินแข้วอะไร
มันเปลี่ยน
สุดยอดเลย สุดยอดเลยซ่า สิเกาะสิเกาะ โอ้มึงซื้อหมวกก็ไม่ทิ้งหมวกก็ไม่บอกกู จะได้ไม่ต้องซื้อ อุ้ยงานเข้ามาบาสมาตี้
ไหนวะ
ส้นตีน30 บาทส่งโคตรไกล
เบตีมาแล้วเบตีไปไปไป จะดีกว่าไม่ได้
ไอ้เฮียชั่วโมงเพชรกำลังมา <laughs> เวรเลยกู พอเลยไอ้สอง ด่านไหนวะเนี่ย ไอ้เฮียชั่วโมงเพชรกำลัง โอเค บักซีดาโอเค อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน มึงกินบะหมี่อะไรมึงมาทางกูนี่ มึงโดนยิงตรงไหน อยู่ซื่ออยู่ซื่ออยู่ซื่อ นั่งลงนั่งลงนั่งลง เข้าวงเข้าวง เยี่ยมมากไอ้น้องล้มไปแล้ว
First blood.
กูซ้ำให้กูซ้ำให้เอ้ยตายกูซ้ำให้แล้ว อยู่ไหนวะมันอยู่ไหน เอ้ยมันเหลือตัวเดียวมันอยู่ไหน ปืนกระป๋องนี่ไงวะ ปัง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  นี่พี่ซ้ำให้น้อง สุดยอดไปเลยกู อ้าวเฮียซื้อเห็ดเกิน ขายคืนได้ป่าวะ สุดยอดเลยนะโหดจริงๆเลยตัวนี้ สุดยอดเลยกู ดูกระเป๋ากูด้วยไอ้สัส เดี๋ยวมาใกล้พี่เดี๋ยวพี่ช่วยซ้ำ มึงยิงมันตรงไหนกัน เฮ้ยมึงจะมาตรงกูทำห้อยเลยมึงไปตรงนู้น มึงทางขวานู้นเออโดดลงไปเฮียเกะกะ ยิงสิครับยิง เฮ้ยอยู่ทางซ้ายมึงอะซ้ายมึงอะบ้านใหญ่ทางซ้ายอะ นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ ซ้ำนะ
First blood.
ยิงกันช้าเหลือเกินเลือดต้องสามตัวเร็วๆลุมมัน อยู่ทางขวานู่นน่ะ ซ้ายมีสองซ้ายมี ย้อนเลยมันอยู่ซ้ายลุมมัน เยี่ยมมาก อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง
Double kill.
นี่ ได้เลยกูยังไม่ได้ยิงสักตัว พวกมึงนี่สุดยอดจริงๆเลย นู่นมึงดูกูนู่นอยู่คนสุดท้ายนู่น ผู้ ยุติสงครามนู่นกูมึงเคยเห็นเปล่า <laughs> ผู้ยุติสงคราม สุดยอดเลยกูกดไหล สุดยอดไอ้สัส เล่นเหี้ยของกูเนี่ย โอ้ได้50 บาท โอ้
อะไรของมันวะ